ไพ่เหรียญเลขเจ็ด Seven of Pentacles กลางไร่นาเขียวขจีชายคนหนึ่ง ยืนมองต้นไม้ที่มีเหรียญทองเจ็ดเหรียญห้อยอยู่ เขารู้ว่านี่คือผลจากการทำงานหนัก แต่ยังต้องอดทนรอเวลาเก็บเกี่ยว นี่คือสัญลักษณ์ของ Seven of Pentacles ตัวละคร เค เอล ผู้ใฝ่ฝัน เค เอล คือชายหนุ่มที่มีความฝันมากมาย เหมือนไพ่ถ้วยเจ็ด แต่เลือกที่จะลงทุนแรงกาย และเวลาในสิ่งเดียว เขาปลูกต้นไม้แห่งอนาคตด้วยความอดทน แง่คิด ไพ่บอกว่า ความสำเร็จไม่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่ต้องใช้เวลาและการเลือกที่มั่นคง ความรักที่ต้องรอเวลา เค เอล พบหญิงสาวที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่เธอยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ เขาจึงเลือกที่จะรอคอย และพิสูจน์ความจริงใจ แง่คิด ความรักแท้บางครั้งต้องอาศัยเวลาในการเติบโต บททดสอบหัวใจเขาเขียว สับสนเหมือนไพ่ถ้วยเจ็ด อยากไขว่คว้าใครอีกคนที่ดูง่ายกว่า แต่หัวใจกลับกระซิบว่าสิ่งที่แท้จริงต้องใช้เวลาเขาจึงเลือกที่จะรอรักแท้แง่คิด รักแท้ต้องใช้ความอดทน ไม่ใช่แค่ความหลงชั่วคราว การงานที่ต้องใช้เวลา เคลเริ่มต้นโครงการเล็กๆ ที่คนรอบข้างหัวเราะเยาะว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เขายังคงภาคเพียรทุกเม็ดเหงื่อ ค่อยๆงอกงาม เป็นผลลัพธ์แง่คิด งานที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้ความพยายามและเวลา ไม่ใช่โชคชั่วข้ามคืน บททดสอบของงานเมื่อความเหนื่อยสะสม เขาเกือบถอดใจไพ่เตือนว่า อย่าตัดใจเพียงเพราะผลยังไม่ออกมา ความสำเร็จอาจอยู่แค่เอื้อม แง่คิด ความสำเร็จมักมา หลังจากที่เราคิดจะยอมแพ้ การเงินที่กำลังเติบโตเขียว เริ่มเห็นผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุน แม้ยังไม่มาก แต่ก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ แง่คิด การเงินที่ดีไม่ใช่การได้ทันที แต่คือการเติบโตทีละก้าว บททดสอบการเงิน เมื่อเห็นผลกำไรเล็กน้อย เขาเกือบใช้มันไปกับความฝันลวงตา เหมือนไพ่ถ้วยเจ็ด เช่น การพนันและความฟุ้งเฟ้อ แต่เขาเลือกเก็บเพื่ออนาคตแง่คิด การเงินมั่นคง เกิดจากการปฏิเสธสิ่งลวงตา และเลือกสิ่งจริงแท้ การตื่นรู้ของเคเอลในที่สุด ต้นไม้ที่เขาปลูกออกดอกออก ผลเหรียญทองเจ็ดเหรียญเปล่งแสง เขารู้แล้วว่าความอดทนและการเลือกที่ถูกต้องนำพาเขามาสู่ความสุขทั้งความรัก การงาน และการเงินแง่คิด ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้ทั้งการเลือกและการรอคอยข้อคิดจากไพ่เหรียญหมายเลขเจ็ดเสียงจาก Seven of Pentacles กล่าวปิดท้ายว่า ความรักต้องอาศัยเวลาการงาน ต้องอาศัยความพยายาม และการเงิน ต้องอาศัยการวางแผนไพ่เหรียญหมายเลขเจ็ดเตือน เราว่าอย่าไขว่คว้าสิ่งลวงตา แต่จงเลือกสิ่งที่แท้ และอดทนรอผลลัพธ์ที่จะงอกงาม